ไล่ไล่
สีขาวดำไล่เลย
เฮ้ยเขาจะเปิดเราเหมือนกันรถเขาก็มา
ไปทางไหน
เขาล่อเราไปเหรอ
หน้าสอน
ระวังนะระวังนะพยายามหน้าสอนอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเขามาเต็มเลยแล้วมิวอยู่
เขามาเต็มเขามาเต็มเขามาเต็ม
เขามาเต็ม
จะเปิดสูตรขาวเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เขาเยอะเขาเยอะเขาเยอะ
เยอะมากเลย
ออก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 ตาม
ออกสอนอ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 
ถอยออกมา
ออกมาออกมาออกมา
ออกมาออกมา
ไหนรวมไหนรวมไหนบอกรวมไหน
ไปเดี๋ยว
รวมเร็วๆพี่โดนไล่อยู่คันเดียว
ตอนนี้อยู่ตรงไหนครับที่โดนไล่อ๋อนี่ไงผมเห็นละ
เอาไหมเจ้าไหมกำลังไปเจ้าไหมหรือจะ
โคตรเยอะ
เขาบัมเขาบัม
เยอะมาก
ตอนนี้ใครโดนอยู่ครับโอเคพยายามออกมาจากหน้าสอนอได้ไหมฮะพยายามขับลงมาทางล่างก็ได้
ตำรวจอ่ะ
เพราะว่าโดนหน้าสอนอมันอันนี้ไง
นี่เขาขี่ได้แล้ว
โดนไล่อยู่โดนไล่อยู่ออกหน้าสอนอ
แม่งเราอยู่คนเดียวขับรถก็ไม่เป็นชีวิต
นี่นะครับ ผมอยู่คนเดียวนะผมอยู่คนเดียวนะ
มิวอยู่คนเดียวนะเฮ้ยเฮ้ยบัมอยู่
เขาตามพี่แล้วเขาตามพี่แล้ว
นอกเมืองนอกเมือง
ฮัลโหลครับงั้นเกาะกลุ่มกันออก
มิวโดนมิวโดนมิวโดน
รวมไหนรวมไหน
หน้าโรงพยาบาลเก่าหน้าโรงพยาบาลเก่า
พังแล้วรถพังแล้ว
โอเคผ่านไหน
รถพังแล้วรถพังแล้ว
คุณมิวอยู่ไหน
รวมหน้าโรงพยาบาลเก่าใช่ปะต้องเอาเลยใช่ปะ
เลี้ยวเอาแล้ว
รถพังแล้วรถพังแล้วโอ๊ยปั๊มใหญ่เลย
กำลังไป กำลังไปกำลัง
คุณมิวอยู่หน้าใกล้ๆสอนอใช่ไหมผมกำลังไป
โอ้ไปช่วยด้วย
ผมดึงตรงนี้ให้ผมดึงตรงนี้ให้ ไปแล้วคำนี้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 เขาไปช่วยหน้าโรงพยาบาลอยู่
ตรงไหนอ่ะคุณมิวอยู่ไหนแถวหน้าสอนอฮะแถวสอนอ
ส่งให้บอสแล้ว
รถจะพังว่ะ
ส่งรถให้บอสแล้วเขาบัมมิวไม่เลิกเลย
ครับกำลังไป
แถวไหนอ่ะ
เขาบัมอยู่สองคันอ่ะเขาบัมอยู่สองคันสามสี่สี่คันเลย
บูปินใช่ไหม
มาแล้ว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 
สี่คัน
โอเคไปรวมทุกคนที่บูปินเลยครับตอนนี้
สี่คันสี่คันสี่คัน
สี่คันสี่คัน
กับบูปินมัน
พี่โดนพี่กุยโดนพี่กุยโดนเยอะเลย
อ๋อนี่ไงนี่ไง
มาช่วยดิมาช่วยดิมาช่วยดิเยอะเยอะเยอะผมก็โดนผมก็โดนผมก็โดนมั้ง
ได้อยู่ตรงไหน
แถว
บูปิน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 มาบูปินมาบูปินมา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 เอาดิเอาดิเอาแม่งดิ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ ผมเอง
เอาถอย
เป็นไงบ้างครับ
มันแยกสีรถไม่ออก
หงายท้องแล้ว
ถอยท้ายชนมาเลย
ตอนนี้อยู่แถวไหน
เอาคันแดงเอาบีเอ็มคันแดงบีคันแดง
แต่ว่าบีเอ็มคันแดงไหนวะ
ได้ขึ้นเหนือบูปิน
รถหงายแล้ว
เขาไม่ต้องแดงเขาไม่ต้อง
ต้องลงเลยครับถ้ารถหงายแล้ว
ต้องลงแล้วครับต้องลงแล้ว
ตอนนี้ผมกำลังปั๊มกันตรงบูปินอยู่ครับ รถเขาความหนึ่งนะ
รถพี่พังแล้ว
จะพังคันนี้จะพัง
ถ้าคันไหนพังลงเลยครับถ้าคันไหนพังลงเลยนะรถเขาความแล้วหนึ่ง
เฮ้ยมันคว่ำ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 
ลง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  ลงแล้วพี่ลงแล้ว
รถมันคว่ำมาหนึ่งรถมันคว่ำมาหนึ่งดูเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
เฟอร์รี่นี่บัมดีมากเลยอะนะครับใครรถพังรถคว่ำอะไรลงเลยครับ
มาลากมาแล้วสองคันเดี๋ยวผมกลับไป
โอเคครับ มันมีการรวมกันคว่ำแล้วนะ
รวมกัน
ค่อยๆเข้ากันนะครับค่อยๆเข้ากัน
ข้างหลังเข้าข้างหลังเข้า
ลงไปลงไปลงไป
หลังเข้า
ลบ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  ตายแล้วตายแล้ว
ไหว
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วไอ้หัวจมูกเจ็บแล้ว
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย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 แม่งดิแม่งดิ
ตำรวจมาตำรวจมาถอยถอยถอย
ตำรวจมา
ตำรวจตำรวจมาตำรวจมาขึ้นรถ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 
กลับก่อนกลับก่อน
ถอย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 
เก็บอาวุธได้เก็บอาวุธได้เก็บ
รถเดี๋ยวอา50ผมไปไหนอา50ผมไปไหน
รถพี่พังกูวิ่งหนีอยู่
มีคนขับไป
เอาใครขับไปวะ
ไม่รู้
เฮ้ยเดียขับ
เดียขับเดียขับ
มากลับมารับกลับมารับกลับมารับเดี๋ยวกลับมารับ
เดียกลับไปรับเขาเดียกลับไปรับเดียกลับไปรับรีซอร์ไม่ต้องห่วงพี่พี่รอดไหวไหวไหวชิว
ไปเลยไปเลยไปเลยตำรวจมาตำรวจมาไปเลยเราหนีเลยหนีเลยตำรวจมา
มาตายสองมาตายสอง
รถพังรถพัง
คือรถผมมาคือรถผมมาเห็นรถผมไหมฮัลโหล
พี่กุ๋ย
ไป
พี่กุ๋ยเข้าร้าน
มารับพี่กุยหน่อยมารับพี่กุยหน่อยมารับพี่กุยหน่อย
อะไรเขาร้องมาเล่นอาวุธ
รถเต็มอยู่นะรถ
หนีหนีหนี
อะไรเขาลองมาเล่นอาวุธเหรอ
พี่เข้าร้านเสื้อผ้าพี่เข้าร้านเสื้อผ้าไปแอบในร้านเสื้อผ้าก่อน
ก็ตามเงื่อนไขมันไม่มีเหนือว่าห้ามเล่นอาวุธ
ใช่
เขาจะแจ้งอะไรเราอ่ะ
เขาจะแจ้ง
รู้ว่าเขาร้องอ่ะเขาว่าตำรวจเห็นไหมรีซอร์เล่นอาวุธเขาพูดอย่างเงี้ย
ตำรวจก็เขียนบอกดิ
อืม
เขาไม่ได้เขียนบอกนี่ว่าห้ามเล่นอาวุธอ่ะ
เออตำรวจไม่ได้บอกอะไร
ใช่เขาไม่ได้เขียนบอกนี่
เล่นได้นี่
ใช่
ก็ไม่ได้ห้ามนี่หว่า
ก็มันไม่ได้เขียนว่าห้าม
ทำไมร้องอะไรอ่ะไม่มีอาวุธหรอ
ก็ถูกใช่จะร้องอะไรไม่มีอาวุธหรอเสียเปรียบหรออยากเปิดไม่ใช่หรอ
แพ้แล้วผ่านอ่ะ
อยากเปิดมากมั้งอยากเปิดมากมั้งไอ้
เย็นเย็นเย็น
แพ้แล้วแม่งผ่านเอ้ยเฮ้ยก่อนรวมอู่อะรับกูที่ร้านเสื้อผ้าด้วย
รถเต็มนะ
ไม่เน้นครับไม่เน้นคีครับเน้นตอด
ผมพังว่ะต้องกลับไปเอาอ่ะ
ไปโรงพยาบาลได้ปะไปโรงพยาบาลได้ปะหรือยังไงหรือจะไปอู่ก่อน
ไปอู่ก่อน
ต้องซ่อมกับช่างได้ปะ
เออคุณมิวรอดไหม
รอดรอดรอด
โอเคโอเค
มิวมารับพี่นะมารับพี่นี่หน่อยดิ
คือเขาร้องอะไรเขาร้องใหญ่เลยนะแบบ
มันร้องเพราะว่าเราถืออาวุธเปล่า
เออเราถืออาวุธสามคนหรือเปล่า
ไม่คุณเมื่อกี้ผมยืนฟังเลยนะมันบอกว่า คุณตำรวจเห็นไหมเห็นไหมเมื่อทำไมไอ้คุณรีซอร์เล่นอาวุธอะเล่นอาวุธได้หรออะไรเงี้ย
ตาม story มันบอกวอจบนี่ว่า อะไรแล้วอันนี้คืออะไรเขาบอกฮะมันไม่เขียนว่าห้ามเล่นอาวุธระหว่าง
เขาไม่ได้ไม่ตอนไปตกลงอ่ะไม่ได้พูดใช่ไหม
อะไรวะ
ไม่ได้พูดสักคำเดียวก็ไม่ได้พูด
ถามพี่เบอร์ทูแป๊บนึงนะ
ว่ามามีอะไร
คือพี่ได้ตกลงกันป่ะเรื่องเล่นอาวุธ นอกกันเนี่ย full time อ่ะ
ก็พี่อาร่าเป็นคนพูดเองว่าถ้ามีอาวุธก็เล่นได้
แหละ
แล้วมันจะร้องอะไรอ่ะ
พี่รู้ป่ะเมื่อกี้มันร้องใหญ่เลยเฮ้ยเขามีอาวุธเขาเล่นอาวุธอ่ะเขาเล่นอาวุธอ่ะเห็นไหมเมื่อกี้
เราไม่ตายสักคนอ่ะเมื่อกี้
ลืมกูปะเนี่ย
ร้องใหญ่เลยอ่ะ
ลืมกูปะเนี่ย มารับกูหน่อย
ถือร้านเสื้อผ้าหน่อยดิ
พี่หน่อยไปรับพี่
ส่งโลมาส่งโลมา
ร้านเสื้อผ้าที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยตรงเลยจบบูปินนะ
พี่โอล่าเป็นคน
ที่เรารวมตัวกันจบบูปิน
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวถึงถ้าสมมติมันเล่นไม่ได้จริงแต่เขาไม่เขียนกฎชัดเจนเองนี่
ตำรวจก็ไม่เห็นนะเมื่อกี้ตำรวจก็ไม่เห็นผมถืออาวุธนะ ตำรวจมาผมเก็บอาวุธเลย
ตามกฎ story ยังไงมันก็เล่นได้อยู่แล้ว
คือมันตกลงกันไปแล้วนี่เขาแก้ไม่ได้ด้วยถ้าเขาแก้เราขอลดเงิน
เอ้ยเอาจริงๆไม่ถ้าเขาแก้เราขอไม่เล่นแล้วเราขอเอาเงินเลยเพราะว่าเหมือนเขาเปลี่ยนกฎเอง คือคุยกันเรียบร้อยแล้วเหมือนค่าเสียเวลาเราอะ คืออะไรอะเห็นเรามีอาวุธ3คนคือกลัวเลยเหรอ
ก็เลยกลัว
ฟังนะฟังนะฟัง เราเล่นอาวุธได้ปกติค่ะถ้าอยู่ใน full time หรือว่าจะนอกเวลา full time ก็ตามแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ตำรวจเจอจะโดนตำรวจยึดนะคะ
ใช่แต่ผมเก็บแล้วไงก็คือไม่โดน เมื่อกี้
แล้วก็เรา
มันจะร้องทำไม
มีบัตรประกันอาวุธไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นไรปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปถามกันเอง
เราก็ไม่ได้ตีต่อหน้าตำรวจด้วย
พี่ผมไม่รู้ที่พี่ส่งโลมาได้ปะ
มึงนะผมทำไมผมบังว่าผมฮิวเลือดไม่ได้อะผม
หมดเปล่า
พี่ส่งโลมาได้ปะผมไม่รู้
ไม่ครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรา regroup ที่ไหนกันดี
อู่ไหมอู่ไหมอยู่อู่ไหมมาซ่อมรถไหม
ได้ครับได้
อู่เดืออู่เดือ
ไปเอา
รถ XA มาอยู่นู่นคันนึงอ่ะพังอยู่อ่ะมีกล่องซ่อมนะ
ผมพูดได้คำเดียว
นี่ต้องมานั่งกับเพื่อน
เจอกันไหนครับ
พี่มิวอ่ะ
ลลี่ยังอยู่ไหมเนี่ย
ภูมิใจในคามาโชกูมาก
ใช่คามาโชเราถึกมากเลยพี่
ใช่กูขวาง
ไอ้50ผมบัมไม่พังเลยอะบัมรถไป85เหลือ85
ผมบอกก่อนว่าเฟอร์รี่บัมดีมากเลยงัดดีมากงัดคามาโชอ่ะ
มีใครยืมเฟอร์รารี่ป่ะมีใครจะยืมเฟอร์รารี่ป่ะ
นี่มิวยังอยู่ป่ะสีส้มอ่ะ
เขาออกซ้ายดิออกซ้ายหน่อย
พูดอะไรอ่ะ
รถผมอยู่ป่ะ
บัมรถผมอ่ะมันบอกว่าไม่ต้องบัม150 โลถึงชิบหายมันพูดอย่างเงี้ย
แต่คุ้มแล้ว7,000
ตำรวจอยู่ตำรวจ
ไปเลยไปเลยไปโรงพยาบาลเลยไปโรงพยาบาลเลย
งั้นเดี๋ยวใครทำอะไร
พี่เดินรถ
แล้วเดี๋ยวไปรวมกันอู่นะฮะ
มีใครเอาเฟอร์รารี่ไหมครับมีคันนึง ผมมีเฟอร์รารี่
อย่างนี้คามาโชพี่ก็ต้องไปเบิกกับตำรวจอะดิใช่ป่ะ
ไม่เอาแล้วเนาะ
น่าจะ นี่ไงพี่ให้พี่เก๋ไหมล่ะให้พี่เก๋ไหมล่ะ
ล่าไหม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 
มิวว่างป่ะ
ว่าตอนนี้ผมขอไปรวมอู่ก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ไปรวมอู่นะ